โอเคครับเมื่อกี้ไปหาหมอมาสรุปอดฉีดเพราะว่าความดันเกินมาครับ มาพูดถึงเรื่องเจ้าตัว TokyoMarui 1911 นะครับ มีคนเขาฝากให้ผมทำให้มันแขวนสไลด์ให้ได้ด้วยมาดูกัน วิธีทำยังไงเริ่มต้นถอดแมกกาซีนก่อน จากนั้นนะครับวิธี ถอดสไลด์อย่างที่บอกครับขึ้นสไลด์ไว้ให้สุดนะครับปึ๊บนะครับ ติ่งปลดเนี่ยให้มันตรงกันนะครับแล้วก็ดันเจ้าตัวคันแขวนสไลด์ออกมานะครับนะ นิดนึงนิดนึงนะครับขอดูนิดนึงมันไม่ตรงนะครับ ตึ๊ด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 นะครับจากนั้นจับ ปล่อยสไลด์กลับไปให้สุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามือจับสไลด์ไว้แล้วก็ลั่นทิ้งนะครับ โอเคจากนั้นถอดสไลด์ออกมาก่อน จากนั้นนะครับเราต้องแหก เอาไอ้เจ้าตัว ดัน ไอ้ตัวลำกล้องออกมาก่อนนะครับแล้วก็แหก แล้วก็ดันไอ้เจ้าตัวลูกสูบออกมานะครับ โอเคมาดูพร้อมๆกันนะครับนะ ใครที่สงสัยก็เข้าไปดูคลิปเก่าได้นะครับไอ้ตัวนี้อยู่บนนะติ่ง ด้านสูงอยู่บน ด้านสั้นอยู่ล่างนะครับมา จากนั้นจึงถอดลำกล้องออกมานะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพราะว่ามันต้องถอดมันออกมาเพราะไม่งั้นมันจะนั่นไม่ได้นะครับนะ มา ถอดปึ๊บปึ๊บ แหกนิดนึงนะครับแล้วก็ดันออกมาข้างหลังอย่างนี้ ป๊อกแป๊กป๊อกป๊อกข้างหนึ่งละ ปึ๊บนะครับ หลังจากนั้นดึงมันออกมาอย่างนี้นะครับข้างหลังอย่างนี้นะครับ โอเคออกมาจากนั้นนะครับนี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้อง stop ไว้ก่อนเพราะว่ามันใช้เวลาพอสมควรนะครับเห็นบากหลังใช่ไหมอันนี้บากหลังบากหน้าเจ้าตัวนี้ต้องใช้บากหลังเพราะบากหน้ามันไม่ถึงนะครับอ๋อทำยาวเลยก็ได้ปะเราตะไบเข้าไปนะครับตะไบให้มันเป็นร่องนะครับให้มันเป็นร่องเข้าไปนะครับ ให้คันแขวนสไลด์สามารถดันขึ้นมาได้นะครับนะ นั่นแหละคือถ้า เขาไม่สั่งให้ทำก็จะ <laughs> ไม่ทำออกมาเพราะว่าคือเดี๋ยวถ้าตะไบผิดเดี๋ยวมันจะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไม่ทรงอาจจะสวยน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าจะพยายามทำให้นะครับนะ ตึ๊ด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 นะครับ ให้มันลงไปให้มันลงไปนะครับ ตะไบให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับนะ ให้คันแขวนสไลด์สามารถดันขึ้นไปได้นะครับ นะถ้าใครเคยดูในนิตยสารจินการผมเคยเขียนไว้ ทีหนึ่งแล้วล่ะตัวนี้นะครับนะ ตะไบตะไบหน่อยตะไบหน่อยปึ๊บ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มันขึ้นมาพอดีหรือยัง นะครับ ต้องตะไบเข้าไปอีก โอเค เดี๋ยว stop ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาตะไบกันต่อนะครับ หลังจากเราตะไบนะครับปุ๊บมันได้มุมขนาดนี้แล้ว นี่ประมาณนี้เห็นไหมมันจะบากขึ้นมาเห็นไหมครับ บากขึ้นมาประมาณนี้เห็นไหม ขึ้นมาขึ้นอย่างนี้ จากนั้นนะครับ อันเนี้ยต้องทำเพิ่มตอนแรกของจีนเนี่ยตัวนี้มันจะไม่นะมันจะขึ้นได้สูงกว่านี้เนี่ยนะครับ บากนี้คุณต้องตัดมันลงไปนะมันตอนแรกมันจะเป็นชิ้นยาวอย่างนี้ออกมา ตัดมันลงไปนะครับ ตัดแล้วก็แต่งมุมให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นประกอบกลับมาดูกัน นะครับ วิธีประกอบกลับอย่างที่ให้ดูในคลิปนะครับ อะไรออกที่หลังใส่ก่อนนี่จับตัวนี้มาก่อนนะครับปึ๊บ สปริงนี้อยู่ในร่องนี้โอเคไหมเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับแหกสไลด์ป๊อกป๊อกกดลงไปนะครับเห็นไหมเข้าข้าง โอเค เห็นไหมเข้าละ จากนั้นนะครับกระบอกสูบนะครับ อันนี้เข้าก่อนอยู่ข้างเอาด้านนี้เข้าก่อนด้านหน้านะครับปึ๊บใส่เข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บแล้วแหกซ้ายขวาป๊อกป๊อกนะครับ เหมือนอย่างที่บอกป๊อกป๊อกนะครับ จากนั้นก็ใส่ไอ้เจ้าตัวสปริงข้างหลังเข้าไปนิด โอเคไหมเรียบร้อยละ ตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับเอาสไลด์เสียบกลับเข้าไปนะครับ เสียบกลับเข้าไปในตัวปืนนะครับ นะครับตึ๊ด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  เดี๋ยวขออนุญาตเล็งนิดนึง มองไม่ค่อยเห็นโอเคนะครับปึ๊บมันจะเข้าได้อย่างนี้ จากนั้นขึ้นสไลด์ให้สุดนะครับปึ๊บโอเคไหม ขึ้นสุดปึ๊บเอาคันแขวนสไลด์ใส่เข้าไปนะครับ ให้ตรงบากบนแขวนสไลด์เหมือนเดิมนะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวที่นี่ผมเล็งไม่ตรงต้องเล็งรูอันนี้ให้ตรงก่อน เดี๋ยวนะตึ๊ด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  เล็งรูก่อนเล็งรู โอเคปึ๊บนะครับ เสียบคันแขวนสไลด์เข้าไปอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วใส่กลับเข้าไปให้ตรงนะครับนะ ตึ๊บจากนั้นขึ้นสไลด์กลับมานะครับ ดันให้มันเข้าร่องนะครับทิศหนึ่งทิศหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ โอเค อันนี้ปกตินะขึ้นสไลด์ยิงได้ปกติ คราวนี้ขึ้นสไลด์ครับ ขึ้นสไลด์ให้สุดนะครับ ดันแล้วก็ดันคันแขวนสไลด์ขึ้นมา โอเคไหม แขวนสไลด์ได้ละ ง่ายไหม คือเราตะไบสไลด์ไอ้ตรงติ่งปลดคือแขวนสไลด์มันขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ ตัดไอ้ช่องที่อยู่ที่เนี่ยข้างหลังตัวเนี้ยมันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ตัดใช้คัตเตอร์ค่อยๆกดกดกรึดกรึดนะครับ ให้มันสามารถดันขึ้นมาได้นะฮะแค่นี้เราก็แขวนสไลด์ได้แล้วเห็นไหมแต่ลูกหมดมันไม่ได้แขวนนะแต่เราใช้มือดัน โอเคไหม โอเคไหมโอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน แล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีกนะ โอเคนะสวัสดีครับ